สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 77 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นเคยนะครับ เป็นพระรูปหล่อพิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ ถ้าหากพี่ๆ ท่านใดนะครับ สนใจพระที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้มาให้ชมในวันนี้นะครับ สนใจนะครับ โทรมาที่เบอร์ 0996341275 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่องทอนพระเครื่องนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับ FC นะครับ องค์นี้ที่ผมบอกนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ วรรณะนะครับวรรณะก็จะหล่อออกเหลืองอมเขียวนะครับ นี่ครับ พระส่วนที่โดนสัมผัสนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับผม ส่วนตามซอกนะครับ พระองค์นี้นะครับ มีสนิมผมเก่านะครับ มีสนิมสาแดงนะอมน้ำตาลอมดำแล้วก็มีคราบตะกันสีดำนะครับนี่ครับ นี่เลยนะครับ นี่ตามซอกนะครับ มีแต่ความเก่าๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ตานะครับ นี่ร่องตานะครับ เม็ดตาเม็ดขี้ตาติดชัดจมูกโอ้โหบานใหญ่เป็นชมพู่เลยนะครับ องค์นี้ เช่นเคยครับ พระรูปหล่อพิมพ์ขี้ตานะครับ ท่านก็จะมีตะเข็บข้างนะครับ นี่ครับตะเข็บข้าง อีกด้านหนึงนะครับ ด้านนี้ก็เห็นชัดเจนเหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์มีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับมีร่องรอยประกบนะครับ ด้านหลังกันนะครับ ดูด้านหลังนะครับ FC นะ ดูด้านหลัง นี่ด้านหลังนี่ก็จะเห็นเลยนะครับ ว่าเป็นสนิมสาแดงเลยนะครับ พระองค์นี้ สนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะ ท่านจะเป็นแบบนี้นะครับ อมน้ำตาลอมดำนะครับ นี่ครับใต้ฐานนะครับนี่ใต้ฐานนะครับก็จะเป็นเม็ดนะครับเดือดๆขึ้นมานะครับจากการหล่ออันไหนเนื้อเกินนะครับเขาก็จะตะไบออกไปนะครับ ช่างก็จะตะไบออกไปนะครับนี่ร่องรอยตะไบหยาบๆนะครับ ตะไบโบราณนะครับผม นี่เลยนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะ FC นะ ผมเปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ดูให้ชอบนะครับ ดูให้ชอบก่อนแล้วค่อยทักมา ผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ ผมไม่มีบริการเก็บปลายทาง ซื้อจริง ผมส่งจริงแน่นอนนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะ FC นะ ผมลงกล้องให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูกันเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ นี่ เหมือนท่านได้ส่องพระเองเลยนะ เนี่ย ผมส่องให้ดูแล้วนะครับ เหมือนท่านได้ส่องพระเองเลยนะครับ นี่ นี่ครับ อย่างที่บอกนะครับ ตานะครับ ตาสองข้างนะครับ เบ้าตาลึกนะครับ เม็ดขี้ตาก็มีนะครับ จมูกติดชัดนะครับ จมูกติดชัดเจนเลยนะครับ ปากติดนะครับ ติดชัดเจนทุกอย่างนะครับ ซอกคอลึกนะครับ เดี๋ยวไล่ลงมานะครับ FC นะครับ นี่ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าจุดสัมผัสนะครับ ท่านก็เนื้อวรรณะผิวก็จะเปิดออกมาก็จะเป็นเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับ นะครับ นี่ครับ ดูซอกนะครับ FC นะครับ นี่ตามซอกนะครับ ที่ผมบอกว่า พระท่านจะมีสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยชัดเจนเลยนะครับ นี่ครับ ดูฝั่งนี้นะครับ นี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตามซอกนะครับ นี่ครับ ตามซอก แห้งเก่าเลยนะครับ สนิมความเก่า ดูนะครับ ไล่ลงมาตรงหน้าแข้งหัวเข่านะครับ นี่ครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะ FC ผมเปิดไว้ที่ 20,000 บาท ดูให้ชอบ ดูให้รักนะครับ ดูให้ถูกใจแล้วค่อยทักมานะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ดูด้านหลัง นี่ครับ FC นะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ โอ้โห เนื้อนี่ยังกะทองลูกบวบนะครับ สุกเป็นทองเลยนะครับ นี่ครับ สนิมสาแดงนะครับ ข้างหลังใบหูเห็นติดชัดเลยนะครับ จีวรคมนะครับ เส้นสายลายจีวรคมชัดนะครับ เนี่ย สนิมนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นสนิมสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับ ทั้งมีคราบตะกันสีดำก็มีนะครับ นี่นะครับ FC นะครับ ดูเลยนะครับ นี่ครับ แบบนี้ไม่เก่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับผม นี่ครับ ตะเข็บข้างนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ พระหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ โดยเฉพาะพิมพ์ขี้ตานะครับ ท่านจะมีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ นะครับ ชัดเจนนะครับ นี่อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับเลยนะครับ FC ดูให้ชอบนะ ดูให้ชอบนะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ เปิดไว้ที่ 20,000 บาท ชอบค่อยทักมานะครับ ฟังราคา ดูคลิปให้จบนะครับ ดูคลิปให้จบ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวดูใต้ฐานนะครับ ดูใต้ฐาน นี่ครับ ตะไบเก่าๆ เลยนะครับ ตะไบหยาบๆ นะครับ ร่องรอยตะไบเก่านะครับ นี่ อันนี้ก็เม็ดเดือดๆ เม็ดมะระนะครับ เขาเรียกนะครับ ก้นมะระนะครับ นี่ครับ สวยงามมากองค์นี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ องค์นี้ผมเปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ FC นะครับ เปิดไว้ที่ 20,000 บาท ถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ต่อรองพูดคุยกันนะครับ พูดไม่ยากครับ พูดคำสองคำจบเลยนะครับ ไม่มีบริการเก็บปลายทางนะ ผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับ FC นะครับ พูดไม่ยากนะครับ โทรมาต่อรองราคาเลยนะครับ นี่ครับ ดูไล่ดูนะครับ นี่เลย โอ้โห องค์นี้นี่ใครได้ไปถือว่าคุ้มครับ ราคานี้นะครับ เปิดไว้ 20,000 บาทนะครับ องค์นี้ ท่านใดได้ไปก็ถือว่าคุ้มสุดยอดแล้วครับ คุ้มสุดยอดแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห สวยงามเลยครับ องค์นี้ องค์นี้เปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ FC นะครับ ผมเปิดไว้ที่ 20,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากกันไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ